สวัสดีค่ะ พวกเรายุวบรรณารักษ์ โรงเรียนบ้านน้ำผึ้งประชาสรรค์
ดิฉัน เด็กหญิงปิยดา บุรพันธ์
ดิฉัน เด็กหญิงณทิพดา วงศ์ประพันธ์
ดิฉัน เด็กหญิงจิรพร พึ่งหาญ
ไปชมห้องสมุดของพวกเราได้เลยค่ะ
หนึ่งในสยามทรงพระนามสมเด็จพระเทพ ทรงเป็นศรีแห่งแผ่นดินไทย พระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาล พระปรีชาญาณปราด
หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเลิศรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเร็จบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรมาสารพัน ช่วงชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย
หนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
วัน
นี้พวกเราทั้งสามคนเป็นยุวบรรณารักษ์ของโรงเรียนบ้านน้ำผึ้งประชาสรรค์
พวกเรายุวบรรณารักษ์โรงเรียนบ้านน้ำผึ้งประชาสรรค์แนะนำหนังสือพระราชนิพนธ์ขององค์ท่าน เชิญรับชมได้เลยค่ะ
หนังสือเล่มนี้ ชื่อว่า ข้ามฝั่งแห่งฝัน หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับการศึกษาในต่างประเทศ
และหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า ประพาสอุทยาน หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอุทยานของพระองค์
ห้องสมุดของโรงเรียนบ้านน้ำผึ้งประชาสรรค์ มีหนังสือพระราชนิพนธ์อีกหลายเล่ม ดังนี้ค่ะ
เรื่องลาวเหนือเมื่อปลายหนาว และไอรักคืออะไร
เรื่องลาวตอนใต้และมนต์รักทะเลใต้
ห้องสมุดของเราได้จัดกิจกรรมการส่งเสริมให้น้องๆแต่ละช่วงชั้นดังนี้ค่ะ
สำหรับป.1 ถึงป.3 คุณครูจะให้นับเลขภาษาอังกฤษ1ถึง100ค่ะ
สำหรับช่วงชั้นที่ 2 ป.4 ถึงป.6 คุณครูจะให้ฝึกทำ pop-up ค่ะ pop-up เกี่ยวกับอาชีพค่ะ และคุณครูยังให้นำสระมาเขียน เพื่อให้เด็กๆจำได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
วันจันทร์พาเด็กๆพูดคำศัพท์แต่ละภาษาไทยแต่ละคำค่ะ วันอังคารคุณครูให้ทำคำสุภาษิตค่ะ วันพุธเป็นภาษาถิ่นวันละคำค่ะ วันพฤหัสเป็นคำพังเพยค่ะ วันสุดท้ายคือวันศุกร์เป็นคำภาษาอังกฤษค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น grape ภาษาไทยคือองุ่น และ apple ภาษาไทยคือแอปเปิลค่ะ สำหรับการนำเสนอส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ของโรงเรียนบ้านน้ำผึ้งประชาสรรค์ก็ได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้แล้ว ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ และผู้ชมที่กรุณาติดตามชมพวกเราค่ะ พวกเรา ยุวบรรณาลักษ์ โรงเรียนบ้านน้ำผึ้งประชาสรรค์ ขอขอบคุณค่ะ